สวัสดีค่ะพบกับช่อง ม่อ๊อฟ กกอกนะคะ
เราเชื่อของเรานั่น
ใช่ ใครไม่เชื่อแต่เราเชื่อเราตามเรา
สร้างหัวเขา
ครับ
อยู่ถึงแดนไกลก็ยัง
อืมแม่น
ตลอดเส้นทางค่ะ
อืม
ครับ
แล้วบอกพ่อปู่บอกว่าอย่ามีฝนนะไม่มีจริง
อ้าวแม่ เมื่อตอนก่อนมาเข้ามานี่น่ะมีฝนนะ
ๆใช่ ปู่
เลยยกมือไหว้อย่ามีอุปสรรคเด้อ
บอกเหมือนกัน
กดตรง
อืม
บอกว่าพ่อ
นี้ได้
หึ
ปู่ลูกจะมาจากไกลมากเลยเดิน
กดตรงนี้
อืม
ทางมาลำบากมาก
โอเค
อืม
อย่าได้มีฝน
หนักไหม
อย่าได้มีอะไรอุปสรรคอะไร
ได้แล้ว
อืม
เลยนะท้องฟ้าสว่างหมดจริง
จริง อันนี้เสื้อเห็นกับตามาเมื่อกี้นี่แม่
เราใจเนาะ
จ้ะ
เราตอนนี้ถือศีลแปดก็จะไม่ทานอาหารอะไรใช่ไหมเราก็จะอิ่มทั้งวันไม่ต้องกินอะไรเลย
ศีลแปดก็มีเวลา มีเวลาทานที่เป็น
ใช่ ใช่ ก่อนหลังเที่ยงก็จะไม่แตะต้องอะไรแล้วค่ะ
คล้ายๆธรรมยุทธ์ ครับ ก็ดื่มได้แต่พวกเครื่องดื่ม
มื้อนี้วันพระบ่หนู
ห้ามห้ามที่ว่าเจ้าของเคี้ยวอะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
ครับ ไม่ได้ครับ เลยเวลาต้องหยุด
สุดยอดมากเลยดูทุกวันนะ ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมาแล้ว
โอ้ยมื้ออัน
มาเลยนะองค์ดำเลย ใครไม่เชื่อจะไม่เห็นเห็นเพื่อนนะขับรถมาเห็นมามาเลย เมื่อวานที่จริงจะเข้ามาที่สกลนครเลย แต่กว่าจะถึงสกลนครมันจะดึกมาก
ครับ
แล้วฝนก็ตกแถวโคราชด้วย เลยแวะสารคามบ้านตัวเองอะ่ะ น้องๆก็ออกมาหาที่สารคามอะโอ้พี่ก็มาจากไหนคะ
ยโสค่ะ
โอ้โหออกจากสารคามยโสกี่ชั่วโมงมาถึงนี้คะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้นอนสกลค่ะ
อ๋อตอนแรกอะที่เขามานอนสกล
เมื่อวานนี่ไปแวะบริษัทมนโอมูลทรัพย์ค่ะ ก็เลยค่ะ
โอ้ไปบอกกกอกมา
ค่ะ
มา มาบ่ถือหรอกมากันตามที่เขากดในมือถือมากับแล้วป้าแตนไปใส่ละค่ะ
ครับ
แต่ยังว่า
ป้าแตน
อ๋อ
อยู่บ้านวังเยี่ยม
โอ้อยู่บ้านบางเยี่ยม
อยู่ในกระต๊อบอยู่
ดูหนุ่มเลยนะ ไม่ไม่ได้เหมือนที่เลยดูในมือในใน YouTube นะ ยังแข็งแรงยังหนุ่มแก่กับลูกชายสองปีไปไหนแล้วล่ะ
แม่นอยู่
นู่นน่ะ ที่คู่ผัวน่ะลูกชายคนโตนะปีมาลง มานี่ก่อนสิลูกมานี่กันมานี่
ครับ
มานี่ก่อน
อ๋อลูกชายก็มา
น้องลูกมากับลูกสะใภ้ต้องมาเพราะว่าเขาจะต้องดูเส้นทางอะไรให้เราเราไม่รู้เรื่องใช่ไหม
จ้ะ
มันแม่เบิ้งว่าเป็นดอกให้เปิ้นให้ไทย แล้วก็ปูอีป้าไปใส่ละลูก
นั่นแหละไป
พ่ออ้วนเหรอวะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไป
ไปใกล้สิแล้วแล้ว
เอาได้ได้จะไหว้ตอนไหนแล้วจะรำตอนไหนหรือไหว้ตอนไหน
ทำตอนนี้เลยทำตอนนี้เลย
เออเออแล้วตั้งแต่เช้ารำหรือยังเขาแม่รำหรือยัง
แม่ แม่ชี้จ้ะแม่ แม่ชี้ ยังยังไม่ทำ
นี่ไงป้าแตน
เออ
แม่ชี้ค่อยรู้จักนะแม่
อะ
ค่ะเพิ่งมาพอดีเลย
อ่ะ
น้ำกินเลย
แขกเข้ามา
ป้ามาพอดีเลย
มาพอดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เออโชค ไม่เมื่อกี้เปิดดูในรูปอ้าลุงพลมาถึงแล้ววันนี้ดีมากเลยได้เจอได้เจอด้วยทำไมควรจะไม่เจอด้วยนะเพราะตอนวันที่อะไรนะ ไปทำอะไรที่ศาลที่อะไรก็ดูตลอดไง ดูยังคุยกับมิยูกิอยู่เลย เมื่อนั้นยังดูอะไรเจ้าจิ๊กจิ๊กโขอยู่เลย
จิโก จิโกเปลี่ยนชื่อช่องยัง
จ้าเปลี่ยนหรือยังยังไม่เปลี่ยนก็เป็นจิ๊กโขเจแปนอยู่นะ
วันนั้นก็เห็นจิโกแฟมิลี่ขึ้นมา
เออเออเออใช่ใช่แต่เดี๋ยวเขาจะมี
ก็เลยแซวอยู่ว่าเอ๊ะเปลี่ยนชื่อช่องหรือเปล่า
สร้อยตามว่าลุงมน เอออะไรนะลุงลุงพลป้าแตนอมมนอะไรตามท้ายมาตลอดไงทั้งมียูกิด้วย
นี่เหรอลุงพล
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยทำไม
นี่อ่ะเออนี่เพื่อนมาด้วยนี่คนขับมาขับมาด้วยกันนะเพื่อนเก่าแก่ที่อยู่กรุงเทพ
ครับโอ้
อันนี้ลูกชาย
ใช่ไหมนี่เกิดหนึ่งเก้ารุ่นเดียวกัน
ที่อ่อนกว่ากันสองปีนี่ปีปีมาเมีย
อย่าไปพูดเรื่องอายุเลยแม่
นี่ลูกสะใภ้พี่นา
ดูหนุ่มกว่าในทีวีเยอะเลย
ใช่ไหมจริง พอดูแล้วยังหนุ่มอยู่เลย
อยู่ใน ทีวีตัวใหญ่เนาะ
ใช่
ช่วงช่วงที่โชว์ตัวบ่อยๆหล่อกว่านี้ครับ
ชอบเสียงเพลงมากร้องเพลเพราะ
แต่งตัวครับเขาแต่งตัว
เออ
ใช่จังเลย
มันใช่จังเลย
เพราะผมแต่งตัวไงแต่งตัวหล่อทุกคนนะครับ
อืม
ผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวยถ้าแต่งตัว
แล้วแม่พีอ่ะ คนไหนแม่พี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ผู้ใหญ่ใช่ผู้ใหญ่นิ่ม
อันนี้อดีตครับอดีต
เนี่ยอันนี้อะไรนะเดี๋ยวก่อน
ใจเรา
ไม่ออฟ เพราะว่าตามที่กกอกหมดแล้วก็อะไรนะอันสาวปานกกอกนั่นเห็นไหมว่าแล้วเนี่ยดูทุกคน
แสดงว่าชอบแดดใช่ไหมครับนะ
จะเข้าห้องน้ำค่ะเข้าห้องน้ำ
พี่พลเรียกพี่พลลูก
ห้องน้ำมันเต็ม
ขาได้
ไม่เต็มครับ
เอาอันอะไรนะพี่นาก็ถ่ายให้ด้วยนะลูก
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะทำห้องน้ำนั่นมันยังไม่เสร็จห้องน้ำอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
เข้าได้ป่ะนะ
ไม่ได้
ยังไม่ได้เนาะ
อันของคุณเองยังเข้าไม่ได้ใช่ไหมเห็นไปโผล่อยู่ที่นู่น
ครับ
แถวสวีเดนฟินแลนด์นู่นน่ะ
ห้องน้ำนี่ก็ เมเดย์กับพี่หนิงเขาตั้งใจทำให้ผู้หญิง
เออเห็นบอกดูอยู่
นู่นน่ะ ห้องน้ำทรงนั้นอ่ะ
ก็ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ทำให้ผู้หญิง ยังยังช่างเขากำลังปูผนังอะไรอยู่
พี่นากระดาษอยู่ในห้องนั้นนะลูกเอาไปด้วย
ห้องน้ำอันนั้นเป็นห้องน้ำพวกเราอยู่อาจจะไม่สะอาดเท่าไหร่
ผมไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ครับ
เราก็นั่นได้ ไปกราบแล้วใช่ไหมตัวเองอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ไปกราบพร้อมย่าย่าจะได้พากราบด้วย
นี่ครับนี่ครับ นี่หน้าอกนะครับเนี่ย
นี่ไงมีเสื้อเออพระพุทธ
ปปาสลาเราเรือสลีจอจานสลีต่อเต่า
อ๋อ
โปรโมทเสื้อ
โปรโมท
พ่อค้า
เนี่ยแหละครับ
สีเขียว
นี่นะครับ
เนี่ย
เขียวก็เขียวเหนียวซับ
คือกัน
เป็นของบริษัทมนโอมทำครับ ครับ
ตอนที่
มีสินค้าตัวอย่างไหมครับ
ตัวอย่างไม่มีครับ
คือ
เนี่ยครับที่ใส่เนี่ยก็คือนี่เลย
ก็ก็เบอร์
อันนี้ก็ตัวอย่างเลยค่ะ
แล้วแล้วแล้วตอนนี้เราจะถ้าเขาจะซื้อกันล่ะ
แขกเลย
ใครมา
ให้แขกอ่ะให้แขกก่อน
ตัวที่ยังไม่ใส่มีบ่
ครับน้ำเย็นครับ
ตอนนี้ว่าจะสั่ง
ขอขอบคุณครับ
สั่ง
น้ำหลวงปู่
ต้องรอคิว
เสื้อจะมีเจ็ดสีครับทั้งหมด แล้วก็มีไซส์ไซส์ M ไซส์ L
สั่งมิยูกิตอนแรกเขาจะเอาไปให้เขาบอกแม่ถือไม่ไหวน้ำหนักไม่มีเลยหนูเช็คเช็คขึ้นเครื่องไม่ได้บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปที่นู่นเดี๋ยวก็จะไป
L อันนี้ก็ให้
ไปซื้อเอง
ช่างที่กรุงเทพแกะแบบให้ ผมก็เช็คว่าผ่านผมถึงให้ปัก ที่แรกมันไม่ผ่านเหมือนการ์ตูนทำที่สกลนครอะมันลายเหมือนการ์ตูน
อ่า มันไม่ผ่าน
ก็เลยให้ช่างที่กรุงเทพทำ
นี่มา
ที่ทำบล็อกสกรีน
ค้างที่สกลมาจากยโสธรมาจากยโสธรเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ๋อ
มาจากเมืองพญาคันคาก
ก็มีหมู่หักกันอยู่สะอยู่สะยโสธรหลาย
ค่ะ
ก็มีหมู่อยู่แต่อยู่ญี่ปุ่นพุ่นนะตอนนี้
อยู่กับโตหางพญานาคนั่นซ้ำนี่ซ้ำนั่นล่ะซ้ำรถคันนั่นล่ะจอดอยู่นั่นบ้าน
เอาละเล่นเสียงในฟิล์มแล้วกูไม่
เออ
หางอันสวนพญาแถนนั่น
เออ เห็นเห็นบ่
เป็นภาษาอีสาน
พญานาคอัน กันมีหลายประเทศอยู่คือกันอยู่ในท้องเพิ่นนั่นมีประเทศญี่ปุ่นกัมพูชาประเทศ
แมน แมน เออ
อืมป้า
ลาว
แมนแมนค่ะ
มาละ
พวกนักท่องเที่ยวก็เจ้าก็ไป มันชินแล้วแม่
อืม
มันอยู่ใกล้แล้วมันชินแล้ว
แมนตั้งแต่แรกอะ
นั่นนะคะป้าแตนกำลังเดินมา
อัน เลยตั้งแต่เพิ่นตั้งอยู่กกอกเพิ่นล่ะก็เพิ่นล่ำน้ำไหนก็ล่ำน้ำเพิ่นอยู่ญี่ปุ่น
ครับ
เขาเจ้าล่ำทั้งทั้งกกอกเฮาก็ล่ำน้ำเพิ่นคือกัน ตอนที่อันอันเพลงของต้นอ้อเพิ่นล่ำตอนแรกเนาะล่ำของปูนะ
ครับ
ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นล่ำอันผู้ไทยน้ำอิหยังสินะ
ทุกท่านนะครับล่าสุดป้าแตนมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้ว
เลยมาเลยป้าแตนสวัสดีโอ้โห
ป้า
สวยกว่าที่ในรูปอีก
แม่น
หน้าตาสดใส
ตอนนี้ก็หน้าตาดีเพราะก็ดูซีรีส์เกาหลีบ่อย
ส่งอ้วนๆเนาะป้าแตน
เห็นแล้วบอกดูซีรีส์เกาหลีบ่อยใช่ไหม
คุณลุงเซล ดูจิน
ลูกสาวค่ะ
ไม่ค่อยได้ออก
นี่โว้ย
ไม่ค่อยได้ออกแดด
เออดูตัวจริงแล้ว
เกิดปีเดียวกับลูกสาวข่อย
ป้าติดสิ
ยังหนุ่มสาวกว่าเออ
ยังสาวอยู่เลยใช่
อันนี้เด็กกับผมครับ เด็กกับผมผมได้เมียเด็ก
ใช่
อ่า
พี่แตนเท่าเท่าไหร่นะปีอะไรนะคะ
ปี
สองสอง
สองสองค่ะ
สองสองเอาปีมาแม่
ผมหนึ่งเก้า
ปีมาแม่อ๋อ
พร้อมลูกสาว
น้องอ่อนน้องตั้มปีหนึ่งน้องตั้มปีมาเมียที่ลูกชายอ่ะ
พร้อมลูกสาว
ปีมาแม่
ป้ายังดูอ่อนนะคะอายุ
จำแม่นที่สุด
นี่นะคะ
คนว่าเอ่อปีมะโรงเกิดเดือนสิงหา
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
อันนี้
วันที่
นะคะ
คุณลุงเซล
สิบเจ็ด วันเดือนเดียวกันนี่เกิดเดือนสิงหาที่สอง
ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ